สวัสดีครับผมกินเที่ยวาหายใจไหวตรงช่องแชนแนลพอ่พอๆกับโจมาอนี้ตอนเช้าๆอะไรนะครับผมสำหรับมื้อนี้ครับไอโจม,มีไก่ครับผมเห<ะ>มือนีเขาที่ไก่ตัวนี้แล้วไก่ยุ่งหลังว่าเขขันเอกๆอยูอ่สำหรับมื้อนี้ครับไอโจมนีนี่ไก่ครับผมเราจะมาทําเมนูต้มพริกครับผมเป็นเมนูใหม่ครับผมอยากนําเสนอเบิง้งก็คือไอโจคิดว่าเฮ้ยเราลองเอาไก่ทั้งตัวเนี่ยไปต้มใส่กับพริกพริกแดงเขาเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลครับผมนะตาให้แตกเลยแล้วเดี๋ยวทําการเอาไปต้มครับผมเนี่ยก็ไฟตั้งน้ำไว้แล้ว เดี๋ยวขยัดคุกคพกริกแป๊บนึงครับพริก้งหมดโจจีหอบใส่เลยครับห,หอบใส่เข้าไปเลยตำแค่เพอะแตกกับพ่อครับผมแล้วก็จะใส่เกลือเข้าไปน่อยนึงครับไปตำเลยครับทีนี้ป <c oughs> <c oughs> ริมันพริกไหลต้องตำสองเมือ่อ ประมาณนี้ครับผมเอาแค่พ่อแตกก็พอเสร็จเป็นที่รร้อยแล้วครับนี่เดี๋ยวเอร่อนน้ำเดือดจะครูหนึ่งเดี๋ยวทาการเอาลงหม้อเลยครับเราก็จะทําการเอาพริกนะครับผมยัดเข้าไปในถวงมาเลยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งขาเดี๋ยวไปต้มในน้ำหอนเลยเนาะยัดเข้าไปครับนายนให้เต็มเลยโอเคไปครับผมเดี๋ยวทำการต้มเลยครับนี่ครับน้ำเดือดเป็นที่ระลอยแล้วครับเอาเกลือใส่น่อยหนึ่ง รเรเพิ่มความนัวเข้าไปน้อยดับข้าวได้อีกตั้งหากครับต่อมาโจโกระเจาเอาพริกขี้ตั้งไปทั้งมืบนี่ครับผมใส่เกลือไปน้อยนึงเราใส่เข้าไปเลยืหเม็ดพริกดูนี่เพียบเลยวะโอ้กิ่นหืนมากวะหืนพริกเว้ยจะเป็นไก่ครับผมเดี๋ยวโจเตียไมไว้ครับแดดดาวเป็นเทียรวรถเลยแล้วางเข้าไปเลยทำการปิดฝาเลยครับ เรามันตุ่มปเปื่อ,อยเปื่อยง่ายเดี๋ยวมาติดตามรับชมครับผม,ม่าสิเอามา,มแ,มบาแบบใดรสชาติเป็นแบบใดเนอะในจากที่โชว์ไทยอินเซอร์เบิ่งมังหันนะครับต่อจากนี้ไปเราจะมาดูเมนูตอนมันสุกเป็นที่ดับไว้แล้วครับมาบงกันเลยครับ ไอเดียวโจทำการตักขึ้นมาเลยครับผมโอ้บึ้งดีล่ะรอนออกมาเลยเ้วพยายาตักขึ้นมากันเลยครับร้อนๆเลยโอเคเดี๋ยวไปเสิร์ฟขึ้นโต๊ะกันเลยครับผมไปมาเสิร์ฟกันเลยครับ ทุกคนที่เข้ามาชมมาผมมีข้าวปลากระเทียมมาเสิร์ฟมาแซกใวโตัวเลยนะครับตอนนี้มีนู่นข่อยตัวเสิริมใบนตัวแล้วครับผมเดี๋ยวมาแซมกันเลยขออย่านั่งรอสักครู่หนึ่งถ้าผู้ใดมีข้าวเผาปลากระเทียมมาเลยนะครับสำหรับวันนี้เขาถึมาลองเบิมม่งว่าเมนูทีไอโจ๊กนักเสนอมือน,นี่นะมันสีเผ็ดให้นเขาเผ็ดสำเด็จนะมันสีต้มโคลเครื่องของพริกเนี่ยมันสีเขาเครื่องสำเร็จนะเขาเนื้อสำเร็จถึงจะอะไรตรงนี้ละ ไก่ในใส่เป็นไก่พันธุ์ครับผม,มสีออกมาแตกกวนเลยแบบดูดิควันกุ้มเลยร้อนๆเลยครับทจริงๆน่องบ่ม้วนไปอย่างนี้โจเิเรนน่องกวนเลยหลุดออกมากวานซ้ำเสียดายามุมนออกมาครับพยายาใส่มือเนีนๆไปเลยแต่กระดูกประดุดออกมาแล้วมื่อกี้นะไปถือน่องเต็มๆเลยอันนี้ส่วนหนังชิมก่อนจิ้มเข้าไปเลย อเออเว้ยไม่รสชาติเผ็ดๆดต่งหน่อยอยู่ไว้จับตุกกระดูกให้หน่อยก่อยกินกระดูกกิ้นกระดูกถ่านนะครับลองด้วยกันบ้างนี่ โอ้ดนกัน hmm. อ mm ืม hmm. อ hey. oh. mm ืมชุดนี่ถึงมาโอ๊บหวันรูดได้รูดได้นี่รูดปืนเลยทีนึ่งอืม เจ้าโจใส่เป็นเจ้าเจ้าสมนะครับเจ้าสมที่เฮ้กินก็แบบพวกไก่หนึ่งต้มไก่ดิประมาณเนี้ยคือบอกินได้บอเผ็นมานะอ่ะ นี่คนมันพูนไอ้โดนยัดพริกเข้าไปสีออกมาเลย <c oughs> มุนได้รอบตัวนี่โอ้อันนี้ดึองออกมาได้เลยครับโอ้เมื่อกี้จับไปน้องหนึ่งโอ้โอเลยอันนี้น้องที่สองดึงน้องอยางเดียว

กินได้ครับบุ๋มลองไปกินเหมือนไว้ไว้โอืมหหวานใส่ผักจึิง Uh, <laughs> <Kinh lại rồi. cười> gì nó ăn cơm nước đi ạ Kim rồi ạ Quá giờ muốn bàn là đục, đào ăn hình chín vô nó Nè, bỏ mình ừm. อ่ะดูจิมกันไปข้าง,นงหนึ่งนะแกงหอมเนื้อผิดสนามบาง,บาาถงเถอะซับซ่าโนน้เหนี่เพชรครับเพชรมากเลยอ่ะ มาสี่ตัวออกเบิ้งที่นี่นี่หน้าอกแน่นๆเลยฉีดตรงหน้าอกออกมาครับอืมหน้าอกแน่นมากนี่หน้าอกไก่กินไม่อว้วนครับผมคนอว้วนยานอว้วนเ่ยวต้องยาทีนี่กินแน่นหน้าอกอืม หม,มากเลยก็อยากเชียวออกมาให้บึ้งไปยุ่ยสุดๆเนาะลองไล่ตัวครับตัวนี้ดำก็มาแล้วดำครับดากมันกนะนนดากไก่้องซิม หอ,อมกลุ่มเลยวกเลยเคยกินหลักไก่เนี่ยมันจะไม่กินชุนชุนยอยู่เนาะนี่เลยปุ๊บออกเนียน กัดกันหมกดำมันแยกกันออกดำลุกจัดหน้าอ,อกต่อโอ้สุดยอดเลยตัวนึนงเลยได้กินแบบเนื้อเนียนเนียแล้วอ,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 อ่ะ Peace. Mm -hmm.

ตรงคอมนนันอ่ะเสียจนแยกเข้าไปอ่ะร้านเป็ดเป็ดแบบอย่างไรแรง คุณอยากเลยเก็บตกทากบ่มเหมดเอาไปทำในครัจะได้จะกินต้อนนี่บ่มเหม็ด่หรืเผาดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับผมท่นผูผ้ชมท่านใดที่ก้าัารับชมกัรเดแซ่บ แบบก็ะกวแล้วครับนี่พิกบักไร้เลยวะได้ทาเขามารับชมแล้วมีความสุขสนั่นน้ำไปรับกันเลยมีความสับสนกันเขคุณหลายๆครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคอมเมนต์ใต้คลิปบอกเร็ววัยจูเห็นเมั้ยนู่นอย่างละนะครับขอบคุณครับที่รับชมจนจบคลิปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ